นอนคว่ำแปลว่าคืออับโชคอับแสงผมมาบอกเคล็ดลับว่าการวางมือถือถ้าเราคว่ำลงแล้วกระแสมีแต่พลังหมดแรงครับ
คว่ำจอมือถือนานๆ ขัดพลังงานชีวิต โดยซินแสมังกร
คุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่มันอยู่กับเราอ่ะอันนั้นก็เหมือนตัวแทนของเราอยู่ทุกวันมันก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นของตัวเราเนี่ยในมือผมเนี่ยมีมือถือนะครับมือถือมันอยู่กับเราพับแปลว่าแสดงทุกอย่างสมัยนี้มือถือมีทั้งการใช้จ่ายเงินสิ่งที่ข้อห้ามเหมือนเวลาเรานอนคุณลองนอนคว่ำดูดิครับนอนคว่ำแปลว่าบางคนตายเลยนะคืออับโชคอับแสงฉะนั้นวันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับว่าการวางมือถือของเรา มันก็จะมีอยู่กับเราได้ยังไงการเปิดข้างหน้าเนี่ยคือเปิดมองเห็นทุกอย่างมาหมดเลยถ้าเราคว่ำลงแล้วครับกระแสมีแต่พลังหมดแรงครับดังนั้นวันนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณมีมือถือกลางคืนตอนคุณนอนชาร์จให้มันเต็มที่เช้ามันจะได้มีพลังและเมื่อมันมีพลังแล้วอย่าวางคว่ำหน้าเป็นอันขาดเหมือนปิดลูกตาทำอะไรมองไม่เห็นนี่คือกฎข้อที่หนึ่งครับ